บอกเล่าข่าวสกร.อำเภอปงประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปงดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครกศน.ตำบล ณ หอประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปง จังหวัดพะเยา ในวันที่ 3 สิงหาคม 2566 โดยมีนายสุพจน์แน่ประโคนผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปง เป็นประธานพิธีเปิดและมีสิบเอกอนุวัฒน์ หงส์13 หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลปง เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการสร้างจิตสำนึกการเป็นจิตอาสา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครกศน.ให้เป็นพลเมืองดีมีจิตใจเป็นผู้ให้ มีจิตอาสา มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติงาน มีเจตคติที่ดีต่อการเป็นอาสาสมัครกศน.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปงดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมนำชีวิตนักศึกษาสกร.อำเภอปงขึ้น ณ วัดห้วยแม่แดงหมู่ 6 ตำบลนาปรังอำเภอปงจังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 สิงหาคม 2566 โดยมีนายสุพจน์แน่ประโคนผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปง เป็นประธานเปิดโครงการ และได้รับความรู้จากพระวิทยากร พระอธิการรัฐปัญญาวโรเจ้าอาวาสวัดห้วยแม่แดง เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้นักศึกษาและบุคลากรสกร.อำเภอปง รู้จักนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตและเพื่อให้นักศึกษาและบุคลากรสกร.อำเภอปง เกิดความตระหนักในการเป็นคนดีมีคุณธรรมนำชีวิตมีความเอื้ออาทรกับผู้อื่น และร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ทำความสะอาดบริเวณวัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปง รับการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานการจัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.และติดตามการดำเนินงานของกศน.ตำบล ตามมาตรฐานกศน.ตำบล 4 ด้านประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ กศน.ตำบลงิม กศน.ตำบลควน และกศน.ตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพะเยา ในวันที่ 17 สิงหาคม 2566 โดยมีนางคนึงนิตวันนิตผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนางสาวกนกวรรณชัยมงคลนักวิเคราะห์นโยบายและแผน และนายวุฒิชัยเบิกบานนักจัดการงานทั่วไป นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาและยกระดับให้อาสาสมัครกศน.และผู้เกี่ยวข้องให้มีความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะและสมรรถนะที่เป็นประโยชน์ต่อการร่วมส่งเสริม สนับสนุนและเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานของกศน.ตำบลอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปง รับการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบาก ในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือจังหวัดพะเยาปี 2566 และติดตามผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาบนพื้นที่สูง ของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง อำเภอปงจำนวน 9 แห่ง ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 สิงหาคม 2566 โดยมีนางคนึงนิตวันนิตผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา และนายวุฒิชัยเบิกบานนักจัดการงานทั่วไป นิเทศติดตามผลการดำเนินงานดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปงดำเนินการจัดโครงการค่ายทักษะทางวิชาการภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปง จังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 สิงหาคม 2566 โดยมีนายสุพจน์แน่ประโคนผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปง เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ และมีนางสาวกชกรชยาครูโรงเรียนบ้านขุนกำลัง เป็นวิทยากรสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ นางสาวสมาตยาสัมพันธสิทธิ์ครูโรงเรียนปงรัชดาภิเษกเป็นวิทยากรสอนรายวิชาภาษาไทย นายธีรยุทธ์ปันอินตะครูโรงเรียนปงรัชดาภิเษกเป็นวิทยากรสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ นางสาวจิตรวีซื่อสัตย์ครูโรงเรียนปงพัฒนาวิทยาคม เป็นวิทยากรสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ และคณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปงร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักศึกษาในด้านวิชาการ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์สามารถดำรงชีวิตในสังคม เป็นคนเก่ง คนดี และมีชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข